สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีชุด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย วันนี้เสนอตอนพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีและศิลปะ
สารคดีชุด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นดุจร่มโพธิ์แห่งศิลปวัฒนธรรมไทย นับตั้งแต่ทรงพระเยาว์พระองค์ทรงใฝ่ศึกษาในศาสตร์แห่งดนตรี ภาษาและศิลปะ อันเป็นรากฐานสำคัญที่หล่อหลอมให้ทรงมีสายพระเนตรลึกซึ้งต่อคุณค่ามรดกของชาติ ทรงฟื้นฟูโขน มรดกการแสดงชั้นสูงของแผ่นดิน พระราชทานแนวทางการอนุรักษ์อย่างรอบด้าน จนโขนไทยกลับมารุ่งเรืองเป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและนานาชาติ ในด้านทัศนศิลป์ พระองค์ทรงก่อตั้งหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เพื่อเป็นเวทีให้ศิลปินไทยได้แสดงผลงานอันทรงคุณค่า พร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปกรรมสำหรับประชาชนทุกวัย ทางด้านดนตรี ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงหลายบทให้วง The Handsome บรรเลงถวาย ทั้งในวาระส่วนพระองค์และงานพระราชพิธีสำคัญ อีกทั้งยังทรงสนับสนุนศิลปินและวงดนตรี สร้างเวทีให้บทเพลงไทยและสากลเผยแพร่สู่ประชาชน ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล พระองค์ทรงเป็นพลังสำคัญที่ธำรงรักษาศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คงไว้ซึ่งความงดงาม และทรงนำศิลปะแห่งชาติสู่สายตาชาวโลกอย่างสง่างามมิรู้เลือน